สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อที่บรรยากาศติดลบ แล้วก็มีหิมะลงเป็นจั่งใดจะสิกลับหน้ากล้อง <laughs> อันนี้คือว่าบ่ลงแฮงนะ เพราะว่าโซนแถวอยู่มันสิบ่ค่อยหนาวแล้วก็มีหิมะปานใด อันนี้เขาเปิดหน้าต่างพิเศษให้นะ <laughs> บักอ้วน <laughs> ผัวมันแกล้ง <laughs> อย่าแกล้งฉันนะเดี๋ยวฉันก็จบเลยนะ มันเป็นบรรยากาศจังซี่ล่ะพ่อพี่น้องมึงเด้อ คนใดที่แบบว่ายังบ่เคยเจอหิมะหรือว่าสัมผัสหิมะน้อยที่สุดก็คือเบิ่งเอา มันมีความเสี่ยงว่าเวลาเราขี่รถหรือว่าขับจักรยานปั่นจักรยานไปทำงานเนาะมื้อนี้แฟนมารับบอกว่าฉันไปเฮ็ดงานบ่ได้เด้อฉันมาต้อนรับฉันเด้อหาลูกน้องมาแล้วก็มารับแฟนเจ้าของจังซี้นะมันก็เลยแบบว่า จักรยานล้อมันไปบ่ได้เพราะว่ามันมื่นจ้ะมันเป็นแบบน้ำแข็งเพราะมันติดลบเพราะหิมะเขาละลายมันรวมตัวกันแล้วมันสิเป็นน้ำแข็งเพราะฉะนั้นมันเสี่ยงสำหรับเวลาคนเบรกรถเวลาคนสิปะทะกันจั่งซี้กับรถจักรยานหรือว่ารถยนต์เนาะมันสิเป็นแบบว่าแบบมื่นน่ะจ้ะเป็นพลาดบรรเทาน่ะแม่แบบเบรกบ่อยู่น่ะเพราะมันลื่นน่ะจ้ะนะบางคนก็ต้องไปเปลี่ยนนะฤดูนี้เปลี่ยนล้อเป็นล้อสำหรับหิมะจ้ะถนนแบบนี้แคบก็ต้องจริงๆนะเขาต้องท่าฝั่งนั้นเห็นบ่การจราจรบ้านเขาแต่ว่าบางคนก็ว่าช้าไปก็คือขับเลยมาแล้วนะเบรกบ่ได้แบบนี้คือเฮ็ดคันสีเหลืองน่ะคือว่าขับถูกต้องจ้ะถ้าเกิดว่ารถฝั่งนั้นเขาให้จอดได้แล้วเขาก็ต้องท่าให้เรานี่ไปก่อนนะเพราะว่าฝั่งเรามันบ่ได้เป็นฝั่งที่จอดรถอันนี้ก็บ่ต้องเว้าถึงเนาะเบิ่งบรรยากาศเด้อจ้ะอันนี้คือรอบตัวเมืองของ Stadt Emmendingen ที่เราอยู่เนาะเสพเบิ่งคร่าวๆพ่อแม่พี่น้องที่นี่นี่ล่ะ
Und er hat gesagt, das ist eine alte Wohnung, das kann.
Moment มาวิดีโอเบิ่งอันนี้ลำธารจ้ะที่ว่าเขตออกไปเป็นลำธารใส่ผ่านอำเภอเนาะจากตัวจังหวัดมาพร้อมบรรยากาศเห็นบ่ติดลบจ้ะบรรยากาศติดลบก็เป็นแบบนี้ล่ะจ้าไปเด้อจ้าโชคดีสู่ทุกคนรักษาสุขภาพพร้อมเด้อจ้าสวัสดีจ้า